สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้เวลาตกกล้าแล้วพี่น้องเอ้ย ไถคาดเรียบร้อยแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน
ไปแล้ว หมอว่าแนวใดลุง
เห็นนะ จักว่าจังใด ข้อยก็บ่ได้เข้าไปนำซุเพิ่นได้ นอกพี่ สอยหมากม่วงเราอยู่นอก
ไปใส่เอา
เจ้าแล้วจะกวดประมาณ
กล้องวงจรปิดเราบ่เห็นบ่
ฮะ
กล้องวงจรปิดเราบ่เห็นบ่
บ่ได้ชน ขอในเรื่องป้าหมากม่วง ต่อยรถเราว่ะ จัดหนักว่า มีประมาณ 10 ปลายลูก
หากะหว่านแล้วสองอันนะพี่น้อง สองอันตัวนั้น ตอนนี้ยังทางหลังโนก็
อีกสอบหนึ่งบ่สิ
เออ
มันสิบ่พอบ่ซะ
ยังนาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไฮ่ เอ้ย
สิบ่พอบ่สองไฮ่น้อยนะ ก็มีกระสอบหนึ่งสอง
พออยู่ดอก
ตัวละสอบหนึ่ง ตัวนี้กับตัวนี้ ก็นั่นแหละ ก็ยังเหลืออีกห้าเฮ้ย ยังเหลืออีกสี่เฮ้ย อยู่พุ้นได้ไฮ่หนึ่ง
คุณอาหว่านห่างๆ หว่านถี่ๆ นี่เด้อคุณอา
หว่านถี่บ่ เดี๋ยวว่าหว่านห่างๆ เอาจัดให้
เคยเหรอลุงเหรอ
เป็นเงินตัวน้อยออกบ่
ตามคุณอาเคยหว่านก็ได้
ได้
เออ ตัวนี้ได้ข่อย
คุณเอานะ ได้ก็ได้ จัดให้ได้หมด
เดี๋ยวข่อยเป่งให้
บ่ให้
หว่านกล้าพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของ
ป๊าด ความหนูหว่านถี่แนมไปจนเห็น
เราจะนักจะเต็มเลย
ไปปิดเนี่ย ไปปิดแนะนำมัน
ก็ดีคือกันได้หลาย หว่านถี่หลกง่าย ได้ไว
เราว่าหว่านถี่ๆ ให้
จะได้กล้ามันง่ายเลย
พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตซูม แล้วมันสิเห็นเม็ดข้าวอยู่ ป๊าด เห็นอีหลี
ซูมจนเห็นเม็ดข้าวแล้วบ่ล่ะ
คูณ 10 ซื่อๆ ได้นี่ คูณ 20 นี่เห็นคักเห็นแน่พุ้นเม็ดข้าว
อย่าออกไป มันแดด
เหลืองๆ นะแม่นเบิดพี่น้องเอ้ย
ที่ดอนพุ้นแหละแถวนี้
พาดามาหว่านข้าวซอยพี่น้อง
เดี๋ยวคุณเอาล้ำใหม่ดอกนี่
หนูหว่านรอบเดียวกึกเลยบ่ได้ลำ
เอาล้ำอีกรอบ
เดี๋ยวคุณอาหว่านไปฮอดพุ้นจะไปเบิ่ง <laughs> พี่น้องกระเทยหว่านกล้า ที่สำคัญเนี่ยกับตัวนี้นะ นี่พี่น้อง ซ้ำนี่แหละหนูหว่านนะ จิจินั่นนี่แหละ ตอนนี้โน่กำลังไปไถคาดนาเนาะ คุณอาวกำลังสิพากันไปเฮ็ดพิธีสูตรรดน้ำเนาะ เรื่องเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง เล่าอีกก่อนหน่อยหนึ่ง เมื่อคืนนี้ต้นปลายสาเหตุนะ ที่มาเข้านะ ที่มาเข้ามันก็บ่รู้ชัดดอก แต่ว่าคร่าวๆ สิเล่าคร่าวๆ ให้ฟัง ตามที่ <laughs> ได้ยิน น้องเวียว่าเมื่อคืนนี้ เรื่องของเรื่องพี่น้องเอ๋ย กับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องขอบใจเพิ่นที่เป็นห่วงสาวเอื้อยเนาะ เพิ่นว่าหาผ้ายันหรืออะไรมา ใบหนาดหรืออิหยังมาไว้ในตูบเด้อ ว่าซั่น มามัดไว้แถวเสาตูบ ขอบใจหลายๆ เด้อเนาะ ขอบคุณที่เป็นห่วงหนูนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะหนูนอนมา 2 ปีกว่าแล้วได๋ ยังบ่ได้เคยเกิดเรื่องอิหยังขึ้น เมื่อคืนนี่เพราะว่าเกิดเรื่อง
คืนไหน
ค่ะ
เป็นไรอะ
พี่น้อง ความถี่ หนูก็ว่าบ่ได้ถี่ปานใดเด้อคุณอาวเอ๋ย จักแหละ <laughs> จักแหละก็ได้เนาะ ถี่โพดบ่วะ ก็บ่ได้
มันถี่นะ พอดีแหละ
ว่ารอบเดียวจึกเลย บ่ได้ลามอีกได้นี่
โอ้ย สอนออกข้างแน่พูด
สอน เล่าต่อก่อนพี่น้อง ถ้าอยากฟังเนาะ เรื่องของเรื่องก็คือ ผัวอีแม่สอนพี่น้องเอ๋ย อันนี้สิเล่าต้นเลย สาเหตุนะ ผัวอีแม่สอน มื้อนั้นอันเฮ็ดเตาพี่น้องเนาะ เฮ็ดเตาแล มันพัดมีโพนอันนึง แล้วบัดดินที่ไปโอบเตาที่เฮาไปขุดแมงจีนูนมื้อนั้นน่ะ มันเขาเฮ็ดเตามื้อนั้นแหละ ในคลิปคุณอาก็มีอยู่ มันมีเตาอีกหน่วยนึง บัดนี้ดินน่ะมันบ่พอแล ผัวอีแม่สอนแลเอาฮ้อนจกน่ะไปทุบโพน มันมีโพนใกล้ๆ กันในกกจิกน้อย แต่บัดนี้พอดีพัดถืกบ่อนเจ้าที่เพิ่น แบบถืกเฮือนเพิ่นอยู่นะพี่น้อง ก็เลยเฮือนเพิ่นมุ่น บัดนี้เพิ่นก็เลยฮ้าย ก็เลยเครียด ก็เลยตามจอง บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ สาวเอื้อยก็ โอ้ย บ่เคยเห็น เมื่อคืนนี่มันทั้งไห้ทั้งฮ้อง โอ้ย ว่าละคนหัวลุก โอ้ย แล้วก็ให้อันไปแต่งขันอ่อนยอมเนาะ สิไคขึ้นดอก เพิ่นให้เวลา 3 มื้อเพิ่นว่า ก็เฮ็ดบุญหาแหน่ ชื่อเพิ่นน่ะชื่อแดง ชื่อเพิ่นผู้นำนั่น อันนี้ตามเวียว่าเมื่อคืน ในคลิปอาจจะมีอยู่ติชื่อเพิ่นเนาะ เมื่อคืนนี้เว้าอยู่ แล้วก็วันนี้ก็เลยกำลังสิไปเฮ็ดสูตรรดน้ำ แล้วสิไปแต่งขันยอม พอบ่าย 2 เป็นต้นไป ตอนนี้ก็พอดีบ่าย 2 เนาะ ตามเวลานี้เพิ่นบอก บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้พี่น้อง แถวโพนปลวกแถวอันน่ะเพิ่นอยู่ไดเนาะ บางบ่อนเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ในไสแหน่ ตาเฮาบ่เห็นให้เนาะ เรื่องแนวตาบ่เห็นนี่แหละ เอาเรื่องเมื่อคืนนี่แหละ
ไปกะตาเฮาออกเลย
ไคแต่มันออก หน่อมันแตกงามเลยคุณอาว
แตกอยู่คู่เม็ดใช่ไหม
โด พอดี แตกงาม
คันยาวกว่านี้ก็อยากยุ่งพอดีอันนี้
เฒ่า เฒ่า คุณอาว นึกว่าต้องเน่งซ้ายเลยได้มื้อนี้นะ เน่งซ้ายข้างนั้นได้นี่ แม่น ฮะ เฮ็ดบ่เป็นอักเน่งนั่นเองได้อยู่ ใส่เอาด้าและต่อให้ก็ได้ มันต้องเน่งอ้อมเบิดแล้วแถวนี้นะ เอากะกันเฮ้ย ด่วน นอนเฝ้าในนี่ก็มันบ่มาดอกเนาะ
งัวมันออกมาเนาะ ผูกอ้อมไปเบิดโลด ผูกให้เอางัวเนี่ย
รอลาวอันน่ะมาจั่งเอาออก ลาวเฮ็ดตะนาง ใส่เสา เสาเขายังเฮ็ดบ่แล้วซ้ำ สร้างประมาณ 70 80 นี่แหละ แล้วก็สิไปซื้อตะนางจักยามใดสิแล้ว สิหาหลักมาขุดถ่าซะ นี่หลักเขาก็หลักอันเก่าหั้นแหละ
นี่หลัก นี่หลักอยู่แล้ว สวนอยู่แล้ว
นี่เด้หลักมันก็หลักเก่า ก็มีตัวหักตัวอันนั้นอยู่ ตัวมันดอกอยู่ วิถีชีวิตชาวนาก็จั่งซี้แหละครับพี่น้องค่ะ
แม่นพี่น้องเอ้ย ถึงฤดู
ฮอดฤดูกาลแล้ว
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดข้าวก็รวยข้าว หาเงินก็รวยเงิน
หาเงินก็รวยเงิน เฮ็ดข้าวก็รวยข้าว พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าขายไปหลายกระสอบแล้วเนี่ย ขายไปเป็นโตนแล้ว สองโตนแล้วก็ยัง
เหลือกินก็แม่นขายพี่น้องเอ้ย
มันก็คือรายได้อีกทางหนึ่งเนาะ ขายข้าว
หลวงบ่หลายแต่ก็พอได้อันนั้นอยู่
พอได้แก้ขัด
เออ แก้ขัด พอได้ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันอยู่หั้นนะ
แม่น
แต่ว่าให้ได้ค่าเฮาจ้างคนดำนาคนเกี่ยวบ่ได้ ตัวนั้นน่ะแม่นเอาไว้กินตัวนั้นนะ
ຄັນເຮົາເຮັດແລ້ວຂາຍເບິດມັນກໍຊິຄຸ້ມຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາພັດບໍ່ມີກິນຫັ້ນແຫຼະ ຄັນເຮັດຂາຍເບິດ.
ຄຸ້ມຢູ່ ແຕ່ກໍຊິບໍ່ມີກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພື່ອຊິຮອດຂວບປີເນາະ.
ຂາຍເບິດກໍຄຸ້ມຢູ່ ແຕ່ວ່າຊິບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ເພື່ອຊິຮອດຂວບປີ.
ຊື້ເຂົ້າກິນນະເປືອງເລີຍໄດ໋ ຄືວ່າຄຸນອາວປີບໍ່ໄດ້ເຮັດນານະ. ຊື້ເຂົ້າ 70 ປາຍສອບບໍ່ໄດ້ລອຍ. ບັດປີທີ່ແລ້ວນີ້ໄດ້ເຂົ້າ 50 ປາຍສອບ ເຫຼືອກິນ ໄດ້ຂາຍອີກ ບັດຊື້ລະ 70 ປາຍ. ເອີ ເຂົາວ່າແນວນີ້ກໍປີ ຊື້ໝູ່ນະກິນເຂົ້າແຊບ ເປືອງກໍເປືອງ.
ຊື້ ຄຳວ່າຊື້ນີ້ຄືແບບບົກວ່າວາບບໍ່ໄດ້.
ກິນກໍເປືອງຂະໜາດຄືວ່າ
ຢ້ານເບິດ ໃຫ້ກໍເບິດໄວໄດ໋ ຄືຊື່ນ. ຂ້ອຍຍອມກິນນີ້ກໍຄືວ່າບົກວາບວາບ ບັດເຂົ້າເຮົາເຮັດເອງນັ້ນ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ຍອມປານໃດ.
ກິນແບບບໍ່ໄດ້ຍອມ
ກິນແບບບໍ່ໄດ້ຍອມເລີຍ.
ກໍຄືວ່າຍັງຢູ່ເນາະ.
ຍັງຢູ່
ຄືບໍ່ໄດ້ເປືອງປານໃດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊື້ໝູ່ນັ້ນກໍໂອ້ຍ.
ຕອນນີ້ນ້ອງຈີໂນ່ກຳລັງຄາດນາຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນັ້ນແຫຼະ ກ້ອງເພິ່ນຄັກເວີຍ. ຂອບໃຈອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເດີ ຊ່ວງນີ້ລູກກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ທັກຫາຊ້ຳ ຂອບໃຈອີ່ພໍ່ແມ່ຊື້ໃຫ້ເນາະ ຢູ່ສະຫະລັດ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ລູກ ກໍຍັງໃຊ້ເດີ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ກັບແມ່ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ທັກຫາເນາະ. ກະກົດໃຈເພິ່ນໂພສຮູບ ມັນກໍໄປກົດໃຈໃຫ້ເພິ່ນຢູ່. ກະຂອບໃຈພໍ່ກັບແມ່ຫຼາຍໆ. ກ້ອງເພິ່ນງາມເດີ. ຄາດແລ້ວ ແລ້ວກໍຈະເອົາລົດຂຶ້ນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິປະໃຫ້ຂີ້ຕົມມັນນອນກ່ອນ ຈັ່ງຊິຫວ່ານກ້າ. ເຂີຍກຳລັງຫວ່ານ. ພໍດີໄຮ່ໜຶ່ງບໍ່ ສອບໜຶ່ງ ສອງສອບ ເອີ ພໍດີສອງໄຮ່.
ສອງໄຮ່ຕໍ່ສອບ. ຫວ່ານແບບຫຼົກເອົາງ່າຍໆເລີຍນະ ລອຍ ພໍໄວເລີຍ.
ແບບຂອງໜູເລີຍ <laughs> ແບບຂອງໜູຫວ່ານນັ້ນແຫຼະ. ຄັກເລີຍຄ່ະ. ດຽວຊິໄປເອົາເຂົ້າມາຫວ່ານຊ່ອຍເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຊິຫວ່ານອີກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຍັງສີ່ ຍັງສີ່ໄຮ່. ສົງໄສໄຮ່ນະຊິໄດ້ແຊ່ຄາຕາຢູ່ເນາະຄຸນອາວ. ຈ້າ ບາດດຽວກໍເຂົ້າເຈົ້າເລີຍແຫຼະ.
อยากสิโชค
หว่านในน้ำแล้วบ่ฮู้จักบ่อนครับ นี่ ที่สำคัญกับของหนูหั้นแหละ พอดีแหละ หลกง่าย หนูน่าจะปวดเบิดแขนไฮ่นะ ใหญ่อีหลีได้ อยู่กลาง บ่ได้อยากหว่านฮอดเด้อ แก้มบ่แฮงยังบ่อยากฮอด
แขนจนแขนสิหลุดบ่
แก้มจนแขนสิหลุด
มันลีบเว้ย บ่เห็น
มันลีบคุณอาว
พอแล้ว
พอแล้ว ไฮ่ลุ่มบัดนี้ เดี๋ยวสิไปยู้ข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สิหว่านกล้าซอยคุณอาวก่อนบัดนี้
เอาไปยู้มาเด้อ ข้อยสิไปเอา
โดย หนูสิไปยู้เอาดอก
ข้อยสิไปเอาข้าวตัวนั้นมาแช่
โอ้ย โอ้ย เสียง สิไปบ่อนเกิดเหตุก่อนเนาะ บ่อน เออ กะเรื่องเมื่อคืนนั่นแหละ
จุดก่อน จุดก่อน
สิไปเฮ็ดให้มันแล้ว บ่เชื่อก็บ่ลบหลู่พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดไปแก้ ที่เกิดอุบัติเหตุนะกะ เขาว่าเขาแล้วไปขุดขุมตัน ขุดขุมไว้ รถล้ม ฮะ ให้หนูไปนำบ่
ได้เลยจ้ะ ไปอยู่ไสเด้
เฮือนอานุกทางเฮือนนอก โอเคค่ะ ไปก็ไปจ้ะ